ปลาขาวหัวแข็งไซส์ใหญ่เลยนะครับ
โอ้ไซส์งาม
ไซส์นี้เป็นปลาหัวแข็งนะครับ
ๆไซส์ใหญ่อยู่นะตัวนี้
เต็มกำเต็มกำ มันหมานครับผม
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พามา ตกปลาในคลองพรหมโหดนะฮะ ใช้เป็นตะกร้อลำนะครับเบ็ดเล็ก เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ ว่าจะมี แต้มมีตัวไหม ได้ปลาขาวมาแล้ว สองแต้มนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลุ้นกัน วันนี้ก็ลงเป็นตะกร้อเบ็ดเล็กนะครับสองคัน เหยื่อลำนะ แล้วก็คันใหญ่นั้นตกขนมปังนะครับ เพราะเห็นเหมือนปลาสวายขึ้นอยู่นะ ตัวหนึ่งเมื่อวานนี้แต่วันนี้ยังเงียบอยู่ ก็ รอดูครับว่า จะมี ปลาอะไรเข้ามากินเหยื่อแล้วบ้าง คลองธรรมชาตินะครับร่มเย็นดีนะครับ เออนั่งลุ้นกันไปเรื่อยๆนะ ตกปลาขาวนะครับผม ปลาขาวหัวแข็งไซส์ใหญ่เลยนะครับ
โอ้ไซส์งามๆ
ปลาอะไรดึงเบ็ด
ปลาน้อยๆดึงเบ็ด
ฮ่าฮ่าฮ่า ปลาขาวปลาสร้อยนะครับ ไซส์งามๆไซส์กำลังทอด ยังอยู่
ปลาอะไรเอ่ยดึงเบ็ด หลุดไปแล้ว โอ้ยมีแต่ปลาสร้อยตัวน้อยๆครับ นี่ ใส่งามๆ เอาต่อไปแล้วมั้ง เอาต่อไปแล้วมั้ง หลุดไปแล้ว เอาใหม่ หลุดได้ยังไง โอ้ แต่นี่เป็นปลาหัวแข็งนะครับ ไซส์ใหญ่อยู่นะตัวนี้ เต็มกำเต็มกำ มันหมานครับผม อยู่ไหม อยู่ไหมอยู่พุ่น โอ้ ปลาขาวหัวแข็งนะครับ แรงเยอะมากๆเลย ไซส์เต็มกำเลยครับผม เก็บครับ สายหย่อนหย่อนติดหรือเปล่า สงสัยแค่ตอดเฉยๆยังไม่กิน
ได้เวลาเก็บของกลับบ้านแล้วนะครับ ปลาก็ได้ พอทอดอยู่หนึ่งกระทะ ปลาไม่ค่อยกินนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ